เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆ เพราะว่าเฮาอยู่แคมทางเนาะ ชื่อหยัง
ปุ๋ย ไพเจริญ
ชื่ออ้ายปุ๋ย ไพเจริญ
ปุ๋ย ไพเจริญ
โดย เป็นหยังอ้ายจึงเป็นแบบนี้
ไฟฟ้าช็อต
ฮะ
ไฟฟ้าช็อต
ไฟฟ้าช็อตอยู่ไส
อยู่เมืองไทย สระบุรี
ไฟฟ้าช็อตอยู่เมืองไทย สระบุรีเนาะ ใช้ได้เบิดท่านผู้ชม ก็เพิ่นให้ เขาให้กาแฟ อ้ายต้องต้มน้ำต้มก่อนได๋ อ้ายกินสดบ่
แม่น
โอ้ เพิ่นบ่มีน้ำต้ม เพิ่นกินสดท่านผู้
ฉันมองเห็นเธอส่องสกาวส่องแสง
นับอย่างใหญ่ท่านผู้ชม มีฮอดเงินเวียด เงินไทย เงินเหรียญ เงิน
เดี๋ยว ผู้หนึ่งว่าขวา ผู้หนึ่งว่าซ้าย เดี๋ยวนี้นะ
สบายดี สวัสดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ มื้อนี้น้องนาจะไปแฮปปี้เบิร์ธเดย์พี่สาวมนเนาะ พี่สาวมนนี่ก็คือเป็นลูกคุณป้าน้องนาเนาะ ผู้มีพระคุณของน้องนาคือกันเด้อ พี่สาวมนนี่เด้อ เพิ่นได้เลี้ยงน้องนาแต่ตอนยังน้อยๆ ตอนพ่อน้องนาบ่สบายไปปัวอยู่ประเทศไทย ก็มีแต่พี่สาวมนนี่ดูแลเบิ่งแยง เพิ่นเล่าสู่ฟังว่าอุ้มน้องนาคาบแอวนี่จนแอวเป็นขี้คางๆ แม่น้องนาว่าพี่สาวมนนี่ดูแลเป็นอย่างดี เพราะว่าแม่น้องนาก็ได้ไปเฝ้าคุณพ่ออยู่ประเทศไทยเด้ ก็มีแต่พี่สาวมนเบิ่ง แล้วก็ญาติพี่น้อง แต่ว่าพี่สาวมนเบิ่งเป็นพิเศษเลยว่าซั่น อุ้มตลอด น้องนาจะเป็นคนมักไห้มักฮ้องตอนยังน้อยเนาะ พี่สาวมนเป็นคนดูแล เป็นพี่เลี้ยงให้ พ่อน้องนาก็ป่วยหลายปีเนาะ ก็ขอบใจพี่สาวมนเด้อ เดี๋ยวน้องนาไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพิ่นมื้อนี้เนาะ ตอนนี้กะเดิกแล้วท่านผู้ชม นาจะขี่รถจักรไปกับน้องเมย์เด้อ ติดตามการเดินทางไปนำกัน กลางคืนปากเซจะเป็นแบบใดท่านผู้ชม จะเข้าไปปากเซเด้อ เฮือนพี่สาวมนก็อยู่บ้านบางยอเนาะ อยู่แถวเฮือนอ้ายที่ว่าไปทำงานอยู่ไทย แล้วถืกไฟช็อตขากุดสองข้างเด้ท่านผู้ชม อยู่แถวนั้นแหละเนาะ ติดตามการเดินทางไปนำกันท่านผู้ชม ไป อันซี้นเท่าไหร่ 5,000 5,000 เนาะ ซี้นแจ่วเด้ อันนี้เด้ ตับเด้
ตับก็ 5
ไข่
ไข่หก
เอาไข่สี่ หอมขนาดเนาะ เอากับข้าวให้เพิ่นสามพา
ไข่ไว้หนองไข่ที่
แม่น
เอ้า เสียงนี่เสียงคุ้นๆ ปะ
เสียงไผเด้
เคยไปไอ้นั่นแม่นี่เนาะ ซอยเหลือคน
แม่น สบายดีเด้อ เด้อ เพิ่นติดตามพวกเฮาท่านผู้ชม อุดหนุนเอื้อยเพิ่น เดี๋ยวสิซื้อให้อ้ายขาเป๋ขาเท่เด้ เอื้อยชื่อหยังเด้
ชื่อไม้ล่ะ
ชื่อเอื้อยไม้ นอนอยู่นี่เลยเนาะ
บ่ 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 เฮือนเฮา
โอ้ เฮือนเฮาอยู่ไหนบ่ ພາກັນມາແຕ່ໃສນີ້? ຊິໄປວັນເກີດອັນນັ້ນ ເອື້ອຍມົນນີ້ເດ້ ຢູ່ຮ່ອມ 3 ນີ້ເດ້ ຈັ່ງວ່າ.
ເອົານຳແຕ່ 14.
14 ເນາະ.
ເພິ່ນກໍມາເອົາຢູ່ນີ້ປະຈຳລະ ເວລາເພິ່ນຢາກຫັ້ນນະ ຂອງກິນ. ທອນ 36 ແລ້ວນະເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ.
ມີແຮງລ່ຳລວຍ.
ເຫັນຕົວຈິງແລ້ວງາມເດ້.
ໃຈຫຼາຍ.
ເບິ່ງໃນເຟສຕະຫຼອດເດ້.
ໂອ້ ທ່ານຜູ້ຊົມເຫັນບໍ່ ອ້າຍເພິ່ນນັ່ງ ຍັງນັ່ງຢູ່ແບບມືດໆຈັ່ງຊີ້ເລີຍເນາະ. ດຽວນ້ອງນາຊິເອົາເຂົ້າ ແລ້ວກະເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນເລັກນ້ອຍ ປະໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນຊື້ກິນມື້ຕໍ່ໄປເນາະ. ສະບາຍດີ ຈື່ຂ້ອຍບໍ່?
ຄືມານັ່ງຄ່ຳແທ້?
ຮະ? ຈື່ຂ້ອຍບໍ່? ແມ່ນໃຜສອງຄົນນີ້? ຮະ? ນ້ອງນາ ເພິ່ນວ່າທ່ານຜູ້ຊົມ. ດີໃຈເດີ ອ້າຍຈື່ພວກເຮົາເດີ. ອັນນີ້ນ້ອງເມເນາະ ເອົານີ້ມາໃຫ້ ໝາເຫົ່າ. ອ້າຍຄືນັ່ງຄ່ຳແທ້ມື້ນີ້? ຮະ? ຄືບໍ່ເຂົ້າເມືອຄ່ຳແຫຼະ. ມາຖ່າຍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງໃກ້ໆ ດຽວສອບຖາມໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເພີ່ມເຕີມເນາະ. ບາງຄົນອາດຍັງບໍ່ຮູ້ ແລ້ວກະ ຫຼືວ່າໃຜຢາກຊ່ວຍອ້າຍເພິ່ນເພີ່ມເຕີມ ກະຊ່ວຍອ້າຍເພິ່ນໄດ້ເນາະ. ຢູ່ບ້ານບາງຍໍ ເມືອງນະຄອນປາກເຊ ແຂວງຈຳປາສັກ. ນີ້ທາງເຂົ້າເລີຍ ເປັນທາງແບບເຂົ້າມາປະມານ 700 ແມັດເນາະ. ໄປຖາມຊື່ອ້າຍເພິ່ນ. ອ້າວ ຈື່ເນາະ ດີໃຈເດີທີ່ຈື່ເດີ. ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ກິນແລ້ວ.
ກິນແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ມີຄົນໃຫ້ນ້ຳໃຫ້ອັນນັ້ນເພິ່ນ ທ່ານຜູ້ຊົມ ມີຄົນໃຫ້ນ້ຳໃຫ້ຫຍັງເພິ່ນເນາະ. ໃສຄືບໍ່ມີເຂົ້າ?
ກິນແລ້ວ.
ເອົາ ຫ້ອຍໄວ້ ເອົາ ກິນໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງແດ່.
ກິນ ກິນ.
ຈັກໜ່ອຍບໍ? ຈັກໜ່ອຍກິນບໍ? ເອົາໃຫ້ອ້າຍເກັບໄວ້ເດີ.
ຈັກໂມງອ້າຍຊິເຂົ້າໄປເຮືອນ?
ເກັບໄວ້ ເກັບໄວ້ຊື້ກິນມື້ໜ້າ ຍິນບໍ່? ອ້າຍບອກທ່ານຜູ້ຊົມແດ່ວ່າ ອ້າຍຊື່ຫຍັງ ແລ້ວເປັນຫຍັງຈຶ່ງເປັນແບບນີ້? ບາງຄົນເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເອົາມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງໃກ້ໆ ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ແຄມທາງເນາະ. ຊື່ຫຍັງ?
ປຸຍ ໄພຈະເລີນ.
ຊື່ອ້າຍປຸຍ ໄພຈະເລີນ.
ປຸຍ ໄພຈະເລີນ.
ໂດຍ ເປັນຫຍັງອ້າຍຈຶ່ງເປັນແບບນີ້?
ໄຟຟ້າຊັອດ.
ຮະ?
ໄຟຟ້າຊັອດ.
ໄຟຟ້າຊັອດຢູ່ໃສ?
ຢູ່ເມືອງໄທສະລະບູລີ.
ໄຟຟ້າຊັອດຢູ່ເມືອງໄທສະລະບູລີ. ໂດຍ ໄຟຟ້າຊັອດຈັກປີລະອ້າຍ?
10 ກວ່າປີ 13 ປີ.
13 ປີແຫຼະ. ໂອ້ ອ້າຍມາຢູ່ເຮືອນນີ້ຢູ່ກັບໃຜ?
ຢູ່ເຮືອນຄົນດຽວບໍ? ຢູ່ເຮືອນຄົນດຽວ ເพิ่นตื้นตัน เฮามายามเพิ่นตลอด ดีใจบ่ หลานมา อันนั้น น้องนามา น้องมีมาอีก ดีใจอยู่บ่?
จ้า
ดีใจจ้า เพิ่นว่า
จ้า เพิ่นยังเว้าไทยเนาะ
แม่น อ้ายไปอันนั้น อยู่ไฟช็อตอยู่ประเทศไทยหั่น บัดอ้ายกลับมา ไผมาส่งอ้าย กลับมาลาว
สถานทูตเฮ็ดหนังสือมา พอดีกับว่ามีพี่ชาย พัด
ฮะ?
มีพี่ชาย
มีพี่ชายชื่อว่าพัดมาส่งอยู่ประเทศ
มีพี่ชายชื่อหยัง?
พัด
พี่ชายพัดมาส่ง
กับว่าสถานทูตเขาเฮ็ดหนังสือมา
โอ้ กับสถานทูตเฮ็ดหนังสือมา แล้วก็มาส่งอ้ายอยู่ปากเซเนาะ
จ้ะ
อยู่ประเทศลาว ปากเซ ท่านผู้ชมที่ติดตามพวกเฮาตลอดก็น่าจะฮู้เนาะว่าเฮือนอ้ายเพิ่นอยู่ไส ก็อยู่ในนี่ใกล้ๆนี่ อ้ายเพิ่นก็จะยู้ล้อเข้าไปเฮือนใน เพิ่นอยู่เฮือนเดียว เป็นหลังไม้น้อยๆ บ่มีไฟฟ้าเนาะอ้ายเนาะ
แม่นๆ
บ่ทันมีไฟฟ้า คันเข้าไฟฟ้าเท่าใดอ้ายฮู้บ่ บางทีท่านผู้ชมอยากช่วยเหลืออ้าย เข้าไฟฟ้าเท่าใด?
เป็นล้านพุ้นแหละ ล้านปลาย 2 ล้าน
โอ้ เป็นล้านปลาย 2 ล้าน อ้ายเพิ่นว่า อ้ายอยากได้ไฟฟ้าอยู่บ่?
อยากได้
อยากได้อยู่เนาะ บัดนี้บัดจ่ายเป็นเดือนเด้ อ้ายสิมีเงินจ่ายอยู่บ่? เขากายไปกายมาเขาให้อ้ายอยู่บ่?
ให้
ให้อยู่เนาะ คันเพิ่นใช้คนเดียว ค่าไฟฟ้าก็น่าจะบ่แพงท่านผู้ชม
ขอให้มีไฟฮุ่งเนาะอ้ายเนาะ
แม่น เพิ่นเข้าเฮือนเพิ่นก็มืด นั่งมืดๆจังซี่แหละ อันนี้เฮาไต้ไฟตาเด้นี่ ไต้ไฟตารถ จังอันนี้เพิ่นขาดสองข้างเลยเนาะ
จักโมงอ้ายสิเข้าเฮือน
เลิกนี่
โดย เดี๋ยวสิเดิกก็ได้นี่
ตอนนี้ก็อ้ายฮู้จักบ่ ตอนนี้จักโมงแล้ว
ยังบ่ฮู้จัก
ลาวบ่ฮู้จัก ตอนนี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแด่
ตอนนี้
9 โมงยังแล้วเด้นี่
9 โมง 9 โมง 8 นาที
แต่ว่ามืออ้ายอีหยังใช้ได้เนาะ ใช้ได้เบิดท่านผู้ชม ก็เพิ่นให้ เขาให้กาแฟ อ้ายต้องต้มน้ำต้มก่อนได๋ อ้ายกินสดบ่?
แม่น
โอ้ เพิ่นบ่มีน้ำต้ม เพิ่นกินสดท่านผู้ชม นี่ขาก็จะเป็นแบบจังซี่เนาะ อ้ายปุ๋ย อ้ายปุ๋ยหยัง?
ปุ๋ย ไพเจริญ
อ้ายปุ๋ย ไพเจริญไพเจริญนี่แม่นนามสกุลอ้ายบ่?
แม่น
ຊື່แท้บ่? นามสกุลอ้ายแม่นหยัง?
นามสกุลดวงสุวรรณ
ฮะ?
ดวงสุวรรณ
ดวงสวรรค์
ดวงสุวรรณ
ดวงสุวรรณ อ้ายเป็นคนลาวติ?
เป็นคนลาว
เป็นคนลาวเนาะ
แม่น
อ้ายเคยสร้างครอบครัวแล้วบ่?
เคยนะ
เคยแล้ว ได้ลูกจักคน?
สอง
ได้ลูกสองคน ลูกอ้ายอยู่ไสล่ะ? เมียเด้?
ปะกันแล้ว อยู่เซกอง
อยู่เซไส?
แขวงเซกอง
อยู่เซกอง ปะกันแล้ว ปะตอนอ้ายเป็นแนวนี้บ่?
ตอนว่าไปทำงานอยู่
โอ้ อ้ายไปทำงานอยู่ไทย พอดีก็ได้ห่างกันจากพุ้นเลยบ่? บัดนี้ อันน่ะ ลูกอ้ายประมาณจักปีละตอนนี้?
โอ้ 10 กว่าปีแล้ว
ประมาณ 10 กว่าปีแล้วเนาะ เพิ่นฮู้บ่ว่าอ้ายเป็นแนวนี้?
ฮู้จักอยู่
อะ
ຮູ້ຈັກຢູ່
เพิ่นฮู้จักอยู่ เมียอ้ายก็ฮู้จักอยู่ เอ้า เพิ่นบ่ได้มาหาอ้ายบ่
ມາເທື່ອດຽວ
มาเทื่อหนึ่งบ่ โอ้ มาหาอ้ายเทื่อหนึ่งเนาะ อ้ายอยู่คนเดียว ผมก็ใกล้สิยาวแหละ น้องนาเห็นมีคนมาตัดผมให้เพิ่น คันอันนั้นผมยาวนี่ ให้น้องเมย์ตัดให้บ่
ตัด
เออ ตัดเพิ่นว่า เดี๋ยวน้องเมย์จัดไป น้องเมย์มีของตัดผมเด้ เดี๋ยวสิมาตัดให้อ้าย อ้ายเอาเสื้อบ่ อยากได้เสื้อบ่ พวกเฮาสิเอามาให้ อยากได้เสื้อเนาะ นุ่งเสื้อเด้อ ยินบ่เด้อ อ้ายปุ๋ย ไพเจริญ ท่านผู้ชม อ้ายอายุจักปีแล้วตอนนี้ ฮะ
43 ปี
43 ตอนนี้เนาะ เด้ สู้ๆ เด้ออ้ายเด้อ <laughs> บางทีท่านผู้ชม อันเห็นอ้าย แต่อีโตนอยากช่วยเหลือเพิ่นเป็นข้าวเป็นน้ำทำปลา หรือว่าอยากให้พวกเฮาเป็นสะพานบุญให้ก็ได้เนาะ กะมายามอ้ายสามเทื่อแล้วเนาะอ้ายเนาะ สามเทื่อบ่ หรือสี่เทื่อ หรือห้าเทื่อ จักเทื่อแล้วน้องมา สี่เทื่อเนาะ แล้วกะมาให้อยู่แคมทางแด่เนาะ เข้าไปเฮือนแด่ จื่อเด้อ เยี่ยมเด้อ จื่อพวกน้องเนาะ เยี่ยมเด้อ เอา อ้ายยิ้มให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ ยิ้มจั่งใด นี่ ยิ้มแหน่
ท่านผู้ชม ถ้าว่าผู้ใดได้กายไปกายมาเส้นนี้ก็แวะเอาข้าวเอาน้ำมาให้เพิ่นได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ จะนั่งขอจั่งซี้แหละ ถ้าบ่มีคนมาให้ อ้ายก็บ่ได้เนาะอ้ายเนาะ คือว่าแล้วไปยากเนาะอ้ายเนาะ
อ้ายมาแต่ตอนแจ้งแล้วก็จนฮอดค่ำบ่ แต่ว่าเพิ่นบ่จักว่าจักโมงจักโมงท่านผู้ชม อ้ายเข้าเมือติ ได้ของกินน่ะ เป็นห่วงเด้ออ้ายเด้อ เข้าเมือซะ เดี๋ยวพวกน้องมาแล้วก็สิมายามอีกเด้อ
มันสิดึกแล้วก่อนอื่นน่ะ
เดี๋ยวยุงกัดอ้ายเด้
ไปไวไปมาว่า
แม่น
ย้านเนาะ รถมันแคมทางท่านผู้ชม แคมทางแฮงนี่ นี่
แม่น
รถทางโค้งอีก รถมันหลายนะ
อันนี้แม่นตาລົດ ຕາລົດเฮาแยงให้เพิ่นเด้อนี่ จั่งว่าแจ้งนี่เพิ่น
โอเค
<laughs> เอ้า เอ้า เข้าเมือติอ้าย เจ้าสินั่งอยู่นี่อีกบ่ จักหน่อยเมือบ่ โอเค จักหน่อยเพิ่นเมือเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เด้ อันนี้เพิ่นเอิ้นอันนั้นแถวใดนี่อ้าย เพิ่นเอิ้นแถวใด บางยอแถวใด แถวโฮงเฮียนการเงินเนาะ
เออ แม่นแหละ
แถวโฮงเฮียนการเงิน หรือว่าแถวอันน่ะโฮงไฟฟ้านี่ท่านผู้ชม ใกล้เคียงกับโฮงไฟฟ้านี่เนาะ
ขี่เข้าทางเส้นบางยอเข้ามาแล้วก็ขี่มาเรื่อยๆ จะอยู่เบื้องซ้าย
แม่น เพิ่นจะนั่งอยู่นี่แต่เช้าฮอดค่ำท่านผู้ชม แต่เฮือนเพิ่นก็จะอยู่ในนี่ ในฮ่อมนี่แหละ น้องนาเข้าไปยามเฮือนเพิ่นตลอด บ่มีอิหยังเฮือนเพิ่น มันจะเป็นแบบเฮือนไม้สองชั้น แต่ว่าทางเทิงหั้นฮก บ่มีหยัง แต่อ้ายเพิ่นอยู่ทางลุ่มเนาะอ้ายเนาะ อ้ายเพิ่นอยู่ทางลุ่ม สู้ๆ เด้ออ้ายเด้อ ยิ้ม ยิ้มเด้ ยิ้มเด้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวมายามใหม่ บ๊ายบายจั่งใด เออ ฮักแพงกันเด้ออ้ายเด้อ เดี๋ยวพวกเฮากายไปกายมาก็สิเอามาให้อีกเด้อ โดย ไป ไปวันเกิดพี่สาวมนบาดนี้ท่านผู้ชม น้องเมย์ขับได้บ่
กล้า
บ่กล้า <laughs> บ่กล้าเนาะ เดี๋ยวใกล้ๆ กันนี่ท่านผู้ชม
เอาไว้แคมทางจังซี่นี่ ขับได้อยู่ท่านผู้ชม โอเค ไป แคมในบ่กล้า
ทางก็สิเป็นมืดๆ จังซี่นี่ เฮือนพี่สาวมนก็ทางหน้าเนาะ
มิโน่วันนี้
เอ้ย นี่หมาเพิ่น เอ้
ย คือมายืนอยู่นี่ฮะ
บายดี หมาเพิ่นน่าฮัก น่าฮัก บายดี เหยี่ยว
อยู่สู้ท่านผู้ชมแหละ
คนฮู้ คนฮู้ หมาเพิ่น มา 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 มา
มิโน่จ๋า ขนอุปุแหละ โอ้ย ลืมเอาอันนั้นมา ของตัดขน
เพิ่นอยากตัดขน เพิ่นมาหา
บ่นว่ายืมแด่ของตัดขน ลืม
เห็นบ่ คือตัวเบลนี่เนาะ สีคือตัวเบล คืออาเมนนี่ ฮอดเฮือนพี่สาวมนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เออ เอา QR code มา เอา QR code มาให้ไว เอ้า คือเบิดแบบบ่ปาก
เธอหายหรือไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง
เออ ม่วนเด้อ ขอเสียงตบมือแด่ท่านผู้ชม
นึ่งไก่ใส่หนัง
โอ้ อันนี้มันนึ่งไก่ใส่หนังงัวท่านผู้ชม
ไก่บ้าน
ไก่บ้านเนาะ แซ่บขนาด น้องเมย์จุกรูแน่ จุกรู
คนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทอดทิ้งให้ฉันเดียวดาย
กวดสอบแล้วบ่ กวดสอบแล้วบ่
ไปมุ่นตักบ่ได้ ที่ข่อยตักเด้อ
เห็นบ่ อ้าว
บ่เห็น
ว่าหยังก็แล้วแต่เด้อ กติกา
มีแต่ใบเหรียญนั่นนี่เด้อ
นี่เด้อ กติกาของเฮานี่
ตั้งกติกาไว้เด้อ
ตักบ่ให้ผู้ใดจับเข้า คันจับเข้าแม่นสละสิทธิ์
เออ ได้ ได้ เอา
เอาเข้าในนี่น่ะจึงได้ ถ้าอยู่ในนี่ภายใน 5 นาทีแม่นเฮาสิเอาคืนเด้อ ตักได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น โอเค
มีแต่ใบนี่เว้ย
แฟนไปยังกะเอามาลงนี่เด้
แขนเด้
ไผอยากใส่ในนี่ก็ได้เด้อ แต่ว่าคันเอื้อยมุ่นบ่ได้แหละแม่นน้องนาได้
ไผอยากใส่ในนี่ก็ใส่ คันเอื้อยมุ่นบ่ได้แหละแม่นน้องนา
ใส่แม่แสงอรุณ ใส่แม่
ใส่แม่แสงอรุณ
คือบ่มีเงิน
แสงอรุณ ใส่แม่แสงอรุณ แต่ว่าเอาคืนบ่ได้นะ แสงอรุณ
จับเวลาให้แน่ จับเวลาแน่ เอา 5 นาทีเนาะ ถ้าเอาได้นะ บ่ได้ ให้แต่เฉพาะเจ้าของวันเกิดเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่เนาะ
ให้แต่เจ้าของวันเกิด
ผู้ใดวันเกิดมื้อหน้า น้องนาจะเฮ็ดให้ใหม่เด้อ
เฮาสิเชียร์อยู่ข้าง
เฮ็ดอันน่ะ ดินพอได้มีฮอยยิ้มให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ
น้องนามาเห็น
ตั้งใจ พี่สาวหมดเนาะ กติกาของเฮาก็แบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตักได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น จับเวลา 5 นาทีแล้ว
เชียร์เด้อท่านผู้ชม
จับเวลา
แล้วบ่ จับเวลา
จับเวลาแน่
อันนี้พี่สาวหมดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนยังน้อยเพิ่นเบิ่งน้องนาเด้นี่ เพิ่นเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นเอาคาบแอวจนแอวไปขี้ข้างว่าซั่น เอาได้แล้วบ่ เอามาโกงอยู่นี่เลย โอเค เอาจับ
ตักเลย เริ่มเลย
หนึ่ง สอง บอกได้ แต่ว่าบ่ให้จับเงินเข้ากระต่าเด้อ ให้เพิ่นเฮ็ดเองเนาะ
เต็มๆ
ซื้อกลาง
บอกขวา
ซื้อกลาง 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 ใบแสนหลายๆ ซื้อนั่นแหละ ซื้อนั่นแหละ ไปเลย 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 เออ เอาคืน เอาคืน คืน เข้าซะเลย โอ้ย เอาไว้ บ่เก่า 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 เออ เข้าซะเลย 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 เออ เยี่ยมเลยเกมเลย เออ เอาอีก เอาอีก มาหน้าอีก มาหน้า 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 ขวา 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 ซ้าย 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 เออ ส่ำนั้นแหละ ส่ำนั้นแหละ โอ้ย
ตักไว้ ได้ไว้ เอาตรงเที่ยง
ซื้อมา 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 โอ้ย ใส่ ใส่ ได้เลย ซื้อมาเลย มาเลย มาอีก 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 ขึ้น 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 โอ้ย ขวา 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 แบบนั้น
ตอนนี้ได้อยู่
ซื้อเลย ซื้อเลย ไปอีก ไปอีก เอาซื้อมาเลย ซื้อมาเลย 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 มาอีก มาอีก
จัดไป
ເອົາຄືນ ເອົາຄືນ ລົງມາໃໝ່ ເອົາໃໝ່ ເອົาໃหม่ บ่ได้ ເອົາເລີຍ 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 ເອົາຄືນ ເອົາຄືນ ເອົາຄືນ
ມັນໄດ້ຢູ່
ເອົາບ່ອນເກົ່າ ເອົາບ່ອນເກົ່າ ບ່ອນເກົ່າ ບ່ອນເກົ່າ ໄປເບື້ອງຊ້າຍ ເບື້ອງຊ້າຍ ເບື້ອງຊ້າຍ. ດຽວ ດຽວ ຜູ້ໜຶ່ງວ່າຂວາ ຜູ້ໜຶ່ງວ່າຊ້າຍ ດຽວນີ້ນະ.
ໄປເລີຍ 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 ໄປເລີຍ. ເອົາ ຊື່ເລີຍ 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 ເອົາ ໄປພວກ ເອົາ
ເອົາຄືນ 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 ເອີ
ຊື່ ຊື່ ຊື່
ຊ້າຍ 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 ໂອ້ຍ.
ເອົາ ຊື່ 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 ຂວາ ຂວາ ຂວາ.
ເອົາຄືນ ເອົາຄືນ
ເອົາ ຂວາ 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 ຂວາ.
ຂວາ ໂອ້ຍ ຢ່າມາ ຢ່າມາ.
ຂວາໄດ້ ຊື່ ຊື່
ຊື່ ຊື່
ຂວາ ຂວາໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຕອນນີ້ເທົ່າໃດອະ?
ຂວາໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ນາທີເຄິ່ງຍັງຫຼາຍຢູ່ ເອົາ ເອົາ ຊວນ ຊວນ
ມາ ມາ ຂວາ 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 ຂວາ.
ຂວາ ຂວາ ຂວາ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ເອົາໃໝ່.
ຢຸດ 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 ຢຸດ.
ເອົາບ່ອນເກົ່າ ເອົາບ່ອນເກົ່າ.
ເບິ່ງຂວາ ຂວາ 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 ຊ້າຍ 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 ຂວາ.
ເອົາຄືນ ເອົາຄືນ ເອົາຄືນ.
ຂວາ ຂວາ
ເບິ່ງຂວາ.
ຕົງ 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 ຕົງ.
ຟັງຕາມສຽງເດີ ນີ້ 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 ເອົາເລີຍ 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 ເອົາເລີຍ.
ຟັງສຽງສາມີເດີ ບາງທີ
ແມ່ນ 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 ແມ່ນ.
ສຽງສາມີເດີ
ซื้อเลย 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 ซื้อเลย
สຽງສາມີຢູ່ໃສ? ສຽງສາມີຢູ່ໃສ?
ຂວາ ຂວາ.
ສາມີກໍບອກທາງຜິດແລ້ວ ຕອນນີ້ຊ້າຍຂວາ ຊ້າຍຂວາ.
ຍັງ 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 ອັນນັ້ນ ຍັງໜຶ່ງເວລາ ຍັງ.
ເອີ ຊື້ເລີຍ ຊື້ເລີຍ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍ. ໂອ້ ມາອີກ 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 ມາອີກ. ຍົກ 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 ຍົກ. ໂອ້ຍ ເອີ
ໃຫ້ກຳລັງໃຈພີ່ສາວມົນເດີ.
ເອີຍ ມອນສູ້ ສູ້ ເອີຍ ມອນສູ້ ສູ້. ຕັກ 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 ເອີ ໂອ້ຍ ເອີ ໂອ້ ຫຼາຍເທື່ອແຕ່ວ່າຂຶ້ນບາດດຽວເດີ. 19 10.
ເບິດເວລາ ເບິດເວລາແລ້ວ.
ໂອ້ ໄດ້ບັກຫຼາຍເດ້ ບັກຫຼາຍ
ໄດ້ຫຼາຍເດີ.
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍເດີ.
ໄດ້ໃບແສນ ຫຼາຍແສນເດີ.
ໂອ້ 1 ລ້ານ.
ເພິ່ນສ້າງໃຫ້ໄດ້ ເພິ່ນເຮັດແບບເຄຍໆໆໃສ່ກັນ ແລ້ວຍົກຂຶ້ນບາດດຽວຫັ້ນເດ້.
ແມ່ນ ເພິ່ນຕັກເປັນເດີ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍເນາະ.
ສົງໄສອັນນັ້ນສາມີເພິ່ນບອກໄດ໋ນີ້ ເພິ່ນຈຶ່ງຮູ້.
ແບັດເບິດ.
ໂຄສົກຈັດໄປ.
ໂອ້ໂຫ ໄດ້ຫຼາຍແທ້.
ໄດ້ຫຼາຍ ເກືອບເບິດພີ່ສາວມົນ.
ເກືອບເບິດ ເກືອບເບິດ.
ແຕ່ວ່າໃຫ້ເວລານະເພີ່ມອີກອັນໜຶ່ງໄດ໋ນີ້ ໃຫ້ເວລາເພີ່ມອີກອັນໜຶ່ງ.
ມື້ນີ້ກໍພິເສດເນາະ ວັນເກີດ.
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍ ໄດ້ຫຼາຍ ໄດ້ຫຼາຍ. ໂອ້ຍ ແມ່ໃຫຍ່ ກູໄປອຸບົນກັບເຈົ້າໄດ້.
ເອີ
ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ນີ້ ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້.
ຂອບໃຈທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ໂອ້ຍ
ເປັນຂອງຝາກໄດ້ນີ້ ເຮັງໆ ໝານໆ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ມ່ວນຫຼາຍເດີ. ໂອ້ຍ ຊິໄດ້ເງິນໄປກິນຊາບູໄດ້ນີ້ນະ.
ເອີ
ມ່ວນຫຼາຍເດີມື້ນີ້ເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ.
ມ່ວນ ມ່ວນ ມ່ວນ. ຂອບໃຈນ້ອງນາເດີ ຂອບໃຈນ້ອງນາເດີ.
ສະບາຍດີ ບາຍບາຍເດີ.
ສອງໃບ.
ໄດ້ໃບເຮງ.
ອໍ ໄດ້ໃບສອງ
ໃບເຮງ ໃບເຮງ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເກັບໄວ້ເປັນທີ່ລະລຶກນຳເນາະ.
ຍາຍຂອບໃຈ.